ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่มีคนถามมาว่าถ้าลืมรหัสผ่านของ ไลน์ทำยังไงดีในสถานการณ์ที่อยากจะเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือ แต่ว่าเอ่อ กลัวของในไลน์หายอ่ะต้องทำความเข้าใจก่อน <laughs> เรื่องไลน์นี่ของในไลน์หายอะไรหายเดี๋ยว เป็นต้องเป็นทีละอย่างนะพี่นะอ่าเราเราเข้าไปในไลน์เอาเราเราเข้าไปในไลน์ต้องคุยก่อนว่าอะไรหาย เมื่อเราเข้ามาในไลน์เนี่ยเวลาเราไปอยู่ที่หน้าแรกเนี่ย อันเนี้ยเป็นหน้าของเพื่อน เอ่อถ้าอยากให้หน้านี้ไม่หายจำเป็นจะต้องใช้เบอร์โทรศัพท์และรหัสผ่านที่เราเคยให้ไว้กับไลน์โอเคไหมอ่านะ เบอร์โทรศัพท์ไม่น่ามีปัญหา เราก็บอกลืมรหัสผ่านไม่เกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์โอเคไหมส่วนอีกอันหนึ่งไอ้เรื่องหาย ต้องบอกก่อนนะเวลาขึ้น ไปใช้ในเครื่องโทรศัพท์ใหม่ปั๊บ สิ่งที่หายก็คือห้องแชทนี่ห้องแชทเนี่ยตรงห้องแชทเนี่ยหายหมดเพราะฉะนั้นต้องทำใจไม่ต้องทำใจหรอกที่จะดูอะไรก็ดูให้หมดจะโหลดอะไรก็โหลดให้หมดก่อนจะเปลี่ยนเครื่องนะพี่นะโอเคไหมอ่ะแต่คำถามคือรหัส ผ่าน ลืมทำไงอ่ะมาเราก็เข้าไปที่ตั้งค่าสิจ้านี่เราก็เข้าไปตรงฟันเฟืองมุมบนขวาตรงนี้มันมีให้เราตั้งค่านะเข้าไป หลังจากนั้นเราก็ไปเลือกคำว่าบัญชีนี่กดเข้าไปในคำว่าบัญชีในนี้เนี่ยมันจะมีนี่รหัสผ่านเห็นไหมนี่รหัสผ่านอันนี้เขียนว่าลงทะเบียนแล้ว อ๋ออีกอันอีเมลอีเมลเขาไม่ต้องหรอกเพราะเรา เราเราไม่ไปเราไม่ได้ไปกู้แบบโทรศัพท์หายอันนี้คุณมีโทรศัพท์อยู่ในฐานะคำถาม มีเบอร์โทรศัพท์อยู่มีโทรศัพท์อยู่กับตัวมีไลน์อยู่กับตัวแต่อยากเปลี่ยนเครื่องใหม่แต่ลืมรหัสผ่าน ทำยังไงโอเค ต้องมาดูก่อนอย่างแรกเบอร์โทรศัพท์ ใช่ใช่ไหมใช่ใช่ไหมพี่มีซิมนี้อยู่ใช่ไหมเออพี่ต้องมีนะไม่ใช่ไม่มีเบอร์นี้อ่ะพี่ไม่มีเบอร์นี้จบเลยบอกให้พี่น้อยเปลี่ยนที่วุ่นวายอ่ะแต่เขาไม่ได้ถามเรื่องเบอร์โทรศัพท์โอเคมารหัสผ่านเราก็กดลงไปตรงรหัสผ่านนี่แหละไปกดตรงไหนล่ะนี่ กดเข้ามาแล้วคุณก็มาตั้งรหัสผ่านนี่อ่ะ เออ ต้องทำให้ดูอ่ะเอาสักอันนึงแล้วกันอ่ะเราเอาเอา อ่าแล้วก็แล้วก็อืมอ่าแล้วเราก็ตั้งอ่ะนี่อ่ะแล้วตั้งห้าหกตัวอ่ะหกตัวพอแล้ว เดี๋ยวงงไม่ใช่อะไรหรอกเออเอออ่าแล้วก็คุณก็ตั้งให้มันเป็นตัวอักษรบ้างผสมกับตัวเลขไปมันก็จะทายยากโอเคไหมหลังจากนั้นเมื่อคุณเปลี่ยนรหัสผ่านแล้ว คุณคุณก็พิมพ์รหัสผ่านเสร็จแล้วคุณก็มากดนี่ใช้รหัสผ่านนี้ตรงนี้จึก อะไรอ่ะโปรดตั้งรหัสผ่านข้อความ หกถึงยี่สิบ ตัวอักษรโดยใช้อักษรภาษาอังกฤษ <laughs> เอาเวรกรรมให้ใช้ภาษาอังกฤษ <laughs> โอ้โหเป็นคนไทยอะพี่ เออมา ภาษาอังกฤษก็ได้ จ <clears throat> ริงๆเลยพี่เอ้ย เออเอามาเออเออเอาตัวไหนล่ะเอาแล้วทำไมเป็นบรรทัดล่างล่ะ เอาตัวใหญ่ด้วยก็ดีอ่ะผสมตัวใหญ่เข้าไปนะอ่ะอ่ะโอเคโอเค <laughs> แล้วก็ตัวใหญ่อ่ะอืมผสมตัวเล็กหน่อยนึงเอออ่ะแล้วก็อ่ะอ่ะไม่ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่หรอก ใช่ไหมแล้วก็เออแล้วอ่านะอ่าเราก็ตั้งไปพี่ก็ตั้งไปซิมันจะไปยากอะไรพี่ก็ตั้งไปเอาให้มันได้หกตัวกันแล้วกัน ตัวไหนอะเนี่ยลืมเลยเดี๋ยวคุยมาก โอเค อ่ะรหัสผ่านตรงกัน แล้วก็จดเอาไว้นะพี่นะเออแนะนำว่าควรจะจดไว้หรือไม่ก็ไปทำเป็น จดหมายร่างเอาไว้ในอีเมลมันจะไม่หายเวลาค้นหารหัสผ่านมันจะได้ไม่หาย บางคนบางคนบอกจดใส่กระดาษเสร็จหายมันหาย โอ้ยเอาครับก็ไปทำเป็นจดหมายร่างไว้ในอีเมลคุณก็ได้อ่ะแล้วคุณก็เวลาจะเช็ครหัสผ่านคุณไปเช็คตรงนั้นก็ได้อืมแต่อันเนี้ยเปลี่ยนได้คุณก็มากดอ่ะใช้รหัสผ่านนี้กดจึ๊กลงไป แค่นั้นเองมันก็เปลี่ยนรหัสผ่านแล้วอ่าหลังจากนั้นคุณก็ ไปล็อกอินไลน์ในเครื่องโทรศัพท์ใหม่ของคุณมือถือใหม่ของคุณโดยใช้เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้ล็อกอินแล้วก็ใช้รหัสผ่านที่คุณกรอกไปเมื่อตะกี้นี้ล็อกอิน คุณก็จะได้ ได้อะไรกลับมาอ่าคุณก็จะได้เพื่อนทั้งหมดที่เคย add ไว้กลับมาทุกอย่างเหมือนเดิมไม่ต้องมานั่ง add เพื่อนใหม่ อ๋อครับปกติ add เพื่อนมัน add จากเบอร์โทรศัพท์ถ้าคุณ add ที่เป็นพวก ไอ ดี ลง ไอ ดี ไลน์ ถ้าทำอย่างเงี้ยมันจะยังอยู่โอเคไหมทุกอย่างอยู่หมดยกเว้นที่ไม่อยู่ ก็คือห้องแชทหายหมด แนะนำว่าควรจะอ่านให้หมดก่อนโหลดให้หมดก่อนแล้วก่อนจะทำการเปลี่ยนเครื่องโอเคไหมอันนี้ก็เป็นวิธีการ เปลี่ยนรหัสผ่านเพราะเราลืมรหัสผ่านก็เปลี่ยนซะมันจะได้ไปล็อกอินในเครื่องใหม่ง่ายหน่อยนี่ยังดีนะสมัยก่อนก็ให้ยืนยันรหัสผ่านเก่าเลย <laughs> อันใหม่นี่เขาไม่ต้องแล้วเขาคุณมีอยู่ในเครื่องคุณนะเพราะฉะนั้น ดูคลิปนี้แล้วอ่าคุณก็จะต้อง เตือนตัวเองเอาไว้ โทรศัพท์เป็นของสำคัญให้คนอื่นถืออาจจะเกิดผลกับเรื่องพวกนี้ได้ก็ควรจะระวังเอาไว้นะว่าเขามาเปลี่ยนรหัสผ่านเรา ได้ซิมเราไปเขาก็ได้ไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่าเพราะฉะนั้นก็ระวังเอาไว้ด้วยกับเรื่องนี้อ่านะ มันมันเป็นเรื่องที่เออมัน นะคุณก็อย่าให้ใครใช้โทรศัพท์คุณสิอันนี้ก็ต้องระวังอ่าอันนี้เขาก็เป็นสิ่งที่ไลน์อำนวยความสะดวกให้ลูกค้าบอกที่ว่าเออลูกค้าก็น่าจะดูแลตัวเองได้ไม่ต้องให้คนอื่นเขามาดูแลโตแล้วไม่ต้องตามไม่ให้ไม่ให้ใครตามมาเช็ดก้นโอเคต้องเช็ดก้นตัวเอง เพราะฉะนั้นไลน์ก็จะอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าให้ลูกค้าเปลี่ยนรหัสผ่านได้ ง่ายๆแบบนี้ เพราะคงจะมีคนลืมรหัสผ่านมากพอสมควร ตั้งซะยากเลยมาอีกทีเออเออตั้งอะไรไปอ่ะลืมเลยจะอ่างานงอกเลยว่าก็มาเปลี่ยนตรงนี้ได้โอเคไหมเปลี่ยนแล้วก็จะได้ ไปล็อกอินเปลี่ยนมือถืออันนี้เป็นการเรียกว่ากู้ไหมเรียกกู้รหัสผ่านไหมจะเรียกกู้ก็ได้นะอ่ะกู้รหัสผ่านไลน์ทำไงประมาณนั้นแหละเอามาฝากกันประมาณนี้แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ